สวัสดีจ้า มาจะมา มาเบิ่งดอกไม้จ้ะ มันคล้ายๆดอกบานชื่นเมืองไทยเนาะจ้ะ สีชมพูมากเลยเขาปลูกไว้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็ออนซอน เขามีสีม่วงด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรเนาะ แต่เขาสวยมากๆเลยค่ะ สีม่วงอ่อนค่ะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ อันนี้ก็ดอกสีแดงจ้ะ สวยงามจริงๆ ในฤดูแบบนี้ดอกไม้เยอะนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดี พี่ ladda ก็ได้พาลูกสาว พาครอบครัว พาแฟนของพี่ ladda ออกมาเดินเล่นข้างนอกเนาะ มาชม barn เก่าๆ ของชาวไร่ชาวนาที่อังกฤษสมัยโบราณนะคะ เขาก็จะรณรงค์สิ่งที่เขาสร้างไว้ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะดูแลให้ดีเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้มาดูมาชมว่า farmer สมัยก่อนเขาทำยังไง เขามีรถที่จะเก็บข้าวฟ่างแบบไหน นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาจะเก็บข้าวฟ่าง เอ่อ ข้าวโอ๊ตเอาไว้ใช้หรือว่าเอาไว้ทำขนมปังค่ะ เพราะแหล่งนี้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นครอบครัวที่ทำขนมปังขายสมัยโบราณโบราณ เป็นธุรกิจของคนในครอบครัวนี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเดินมากค่ะ เมื่อเราหิวน้ำหิวท่าเขาก็จะมีที่ขายนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร หรือว่าร้านกาแฟ แล้วก็ถ้าหิวอาหารเที่ยงก็จะมีอาหารขายค่ะ วันนี้เราก็ออกมาเดินไม่นานค่ะ เราจะกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเราได้โทรให้บริษัทมาเก็บเอาอุปกรณ์ที่เรายืมเข้ามาใช้ตอนที่แฟนพี่ ladda ไม่สบายนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้นั่งตอนที่เขาเดินเข้าห้องน้ำไม่ได้นะคะ แล้วอีกสามอันที่ตั้งอยู่ข้างๆนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เขาจับแล้วก็เดินแล้วก็จะมีล้อเข็นๆไปนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะคืนของให้เขาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้พี่ ladda ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าพี่ ladda ก็จะหาอย่างอื่นมานำเสนอ แล้วก็มาเล่าสู่ฟังอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้เป็นวันที่มีความสุขทุกวันค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ